กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายชวลิต วิชยสุทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย ในฐานะ รองประธาน ทำหน้าที่ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ด้วยท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่ปรึกษาคณะ กรรมาธิการและเป็นประธานคณะทำงาน ได้เสนอให้มีการศึกษาปัญหาข้อเท็จจริง และปัญหาข้อกฎหมาย กรณีข้อพิพาทในโครงการให้เอกชนลงทุนก่อสร้าง ทางรถไฟยกระดับในเขตกรุงเทพมหานคร โดยได้รับสิทธิสัมปทานเดินรถระบบรถไฟชุมชน และทางด่วนยกระดับสำหรับรถยนต์หรือที่เรียกว่าโครงการโฮปเวลล์ ที่ศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษาให้กระทรวงคมนาคม และการรถไฟแห่งประเทศไทย ชำระเงินให้กับบริษัทโฮปเวลล์ประเทศไทยจำกัด เป็นเงินกว่า 24,000 ล้านบาทตามคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ ว่ามีข้อเท็จจริงและมีความเป็นมาเป็นประการใด รวมทั้งการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้อง เป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เพียงใด จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานตามแนวนโยบายด้านกฎหมายและการยุติธรรมอันเป็นประโยชน์ของแผ่นดินและประชาชน ประกอบกับข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและปัญหาข้อพิพาทในกรณีนี้ ไม่ค่อยปรากฏต่อสาธารณชน จึงทำให้ประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง สมควรที่คณะกรรมาธิการจะพึงต้องศึกษาความเป็นมาข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และปัญหาข้อพิพาทต่างๆเพื่อให้ได้ รับทราบข้อเท็จจริง และเพื่อเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป บัดนี้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาศึกษาข้อเท็จจริง และปัญหาข้อกฎหมายเรื่องดังกล่าวโดยได้จัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาการปฏิบัติตามกฎหมายของโครงการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงขอเสนอรายงานต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณา และขออนุญาตท่านประธานเชิญนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการและประธานคณะทำงาน และคณะทำงานขึ้นกล่าวชี้แจงรายละเอียดของรายงานข้อสังเกตด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการขออนุญาตท่านประธานครับขอบคุณครับ